รู้จักวัตถุ Messier วัตถุ Messier คือวัตถุคล้ายดาวหางที่รวบรวมโดย
Charles Messier.
นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสและเพื่อนร่วมงาน
Pierre Méchain.
ประกอบด้วยวัตถุอวกาศ หนึ่งร้อยสิบ รายการ โดย หนึ่งร้อยสาม รายการแรกเป็นวัตถุที่ Messier ได้ตรวจสอบและบันทึกลงในรายการเอง ส่วนอีก เจ็ด รายการตรวจสอบและบันทึกโดยนักดาราศาสตร์ยุคหลัง โดยอาศัยการบันทึกตำแหน่งของวัตถุนั้นๆ แต่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบโดย Messier ตามบันทึกของ Messier วัตถุส่วนใหญ่จะถูกระบุว่าเป็นเนบิวลาเนื่องจากกล้องโทรทัศน์ณเวลานั้นยังมีคุณภาพไม่ดีนักทำให้เมื่อมองผ่านกล้องจะเห็นเป็นฝ้าแสงไม่มีโครงสร้างหรือรายละเอียดมากนักจนกระทั่งมาถึงยุคของ
William Herschel.
ที่มีการสำรวจวัตถุของ Messier ด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ทำให้มองเห็นรายละเอียดมากขึ้นจากเนบิวลาจึงถูกจำแนกออกไปเป็นวัตถุอย่างอื่นตามโครงสร้างและรายละเอียดที่สังเกตได้ วัตถุ Messier ดั้งเดิม เอ็ม หนึ่ง เนบิวลาปูในกลุ่มดาวราศีพฤษภ เอ็ม สอง กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีกุม เอ็ม สาม กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อ เอ็ม สี่ กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีพิจิก เอ็ม ห้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวงูด้านหัว เอ็ม หก กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีพิจิกกระจุกดาวผีเสื้อ เอ็ม เจ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีพิจิกกระจุกดาวของปทอเลมี เอ็ม แปด เนบิวลาลากูนในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม เก้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงู เอ็ม สิบ กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงู เอ็ม สิบเอ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวโล่กระจุกดาวเป็ดป่า เอ็ม สิบสอง กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงูกระจุกดาวหมากฝรั่ง เอ็ม สิบสาม กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสกระจุกดาวทรงกลมใหญ่ เอ็ม สิบสี่ กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงู เอ็ม สิบห้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวม้าปีกกระจุกดาวทรงกลมใหญ่ เอ็ม สิบหก เนบิวลาอินซีในกลุ่มดาวคนแบกงู เอ็ม สิบเจ็ด เนบิวลาโอเมกาในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม สิบแปด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม สิบเก้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงู เอ็ม ยี่สิบ เนบิวลาสามภูในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม ยี่สิบสอง กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม ยี่สิบสาม กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม ยี่สิบสี่ เมฆดวงดาวในกลุ่มดาวราศีธนูเมฆดวงดาวเล็ก เอ็ม ยี่สิบห้า กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม ยี่สิบหก กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวโล่ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด เนบิวลาดัมเบลในกลุ่มดาวหมาจิ้งจอก เอ็ม ยี่สิบแปด กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม ยี่สิบเก้า กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวหงส์ เอ็ม สามสิบ กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีมังกร เอ็ม สามสิบเอ็ด ดาราจักรแอนโดรเมดาในกลุ่มดาวแอนโดรเมดา สามสิบสอง ดาราจักรทรงรีแคระในกลุ่มดาวแอนโดรเมดาดาราจักรเลอชองตี เอ็ม สามสิบสาม ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวสามเหลี่ยม เอ็ม สามสิบสี่ กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวเพอร์ซุส เอ็ม สามสิบห้า กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีเมถุน เอ็ม สามสิบหก กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวสารถีกระจุกดาวซี่ล้อ เอ็ม สามสิบเจ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวสารถี เอ็ม สามสิบแปด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวสารถีกระจุกดาวปลาดาว เอ็ม สามสิบเก้า กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวหงส์กระจุกดาวเปิดใหญ่ เอ็ม สี่สิบ ดาวคู่ในกลุ่มดาวหมีใหญ่วินเน็กซี เอ็ม สี่สิบเอ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวหมาใหญ่ เอ็ม สี่สิบสอง เนบิวลาสว่างใหญ่ในกลุ่มดาวนายพราน เอ็ม สี่สิบสาม เนบิวลาสว่างในกลุ่มดาวนายพราน เอ็ม สี่สิบสี่ กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวปูกระจุกดาวรวงผึ้ง เอ็ม สี่สิบห้า กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวราศีพฤษภกระจุกดาวลูกไก่ เอ็ม สี่สิบหก กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวหางเสือเรือ เอ็ม สี่สิบเจ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวหางเสือเรือ เอ็ม สี่สิบแปด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวงูทะเล เอ็ม สี่สิบเก้า ดาราจักรทรงรีในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม ห้าสิบ กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวม้ายูนิคอร์นกระจุกดาวรูปหัวใจ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อดาราจักรน้ำวน เอ็ม ห้าสิบสอง กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย เอ็ม ห้าสิบสาม กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวผมของเบเรนิส เอ็ม ห้าสิบสี่ กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม ห้าสิบห้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีธนูกระจุกดาวดอกกุหลาบฤดูร้อน เอ็ม ห้าสิบหก กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวพิน เอ็ม ห้าสิบเจ็ด เนบิวลาแหวนในกลุ่มดาวพิน เอ็ม ห้าสิบแปด ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม ห้าสิบเก้า ดาราจักรทรงรีในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม หกสิบ ดาราจักรทรงรียักษ์ในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม หกสิบเอ็ด ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม หกสิบสอง กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงู เอ็ม หกสิบสาม ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อดาราจักรดอกทานตะวัน เอ็ม หกสิบสี่ ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวผมของเบเรนิสดาราจักรตาดำ เอ็ม หกสิบห้า ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวราศีสิงห์ เอ็ม หกสิบหก ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวราศีสิงห์ เอ็ม หกสิบเจ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวปูกระจุกดาวงูจงอาง เอ็ม หกสิบแปด กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวงูทะเล เอ็ม หกสิบเก้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม เจ็ดสิบ กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวลูกศร เอ็ม เจ็ดสิบสอง กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีกุม เอ็ม เจ็ดสิบสาม ดาวเรียงเด่นรูปตัววายในกลุ่มดาวราศีกุม เอ็ม เจ็ดสิบสี่ ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวราศีมีนดาราจักรผีหลอก เอ็ม เจ็ดสิบห้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีธนู เอ็ม เจ็ดสิบหก เนบิวลาดัมเบลน้อยในกลุ่มดาวเพอร์ซูส เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวปลาวาฬ เอ็ม เจ็ดสิบแปด เนบิวลาสว่างในกลุ่มดาวนายพราน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวกระต่ายป่า เอ็ม แปดสิบ กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวราศีพิจิก เอ็ม แปดสิบเอ็ด ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวหมีใหญ่ดาราจักรของโบ๊ท เอ็ม แปดสิบสอง ดาราจักรในกลุ่มดาวหมีใหญ่ดาราจักรรูปซิก้า เอ็ม แปดสิบสาม ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวงูทะเลดาราจักรซี่ล้อทางใต้ เอ็ม แปดสิบสี่ ดาราจักรทรงรีในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม แปดสิบห้า ดาราจักรทรงรีในกลุ่มดาวผมของเบเรนิส เอ็ม แปดสิบหก ดาราจักรรูปเลนในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม แปดสิบเจ็ด ดาราจักรทรงรีในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม แปดสิบแปด ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวผมของเบเรนิส เอ็ม แปดสิบเก้า ดาราจักรทรงรีในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม เก้าสิบ ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม เก้าสิบสอง กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส เอ็ม เก้าสิบสาม กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวหางเสือเรือ เอ็ม เก้าสิบสี่ ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อดาราจักรตาแมว เอ็ม เก้าสิบห้า ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวราศีสิงห์ เอ็ม เก้าสิบหก ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวราศีสิงห์ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เนบิวลานกฮูกในกลุ่มดาวหมีใหญ่ เอ็ม เก้าสิบแปด ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวผมของเบเรนิส เอ็ม เก้าสิบเก้า ดาราจักรซี่ล้อในกลุ่มดาวผมของเบเรนิส เอ็ม หนึ่งร้อย ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวราศีกัน เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง ดาราจักรซี่ล้อในกลุ่มดาวหมีใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง ดาราจักรรูปขอบเลนในกลุ่มดาวมังกร เอ็ม หนึ่งร้อยสาม กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวแคสซิโอเปียวัตถุชิ้นสุดท้ายที่เข้าระบบโดย Messier เอง เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวราศีกันดาราจักรหมวกปีกกว้างเข้าระบบโดย
Camille Flammarion.
เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ดาราจักรทรงรีในกลุ่มดาวราศีสิงห์เข้าระบบโดย
Helen Sawyer Hogg.
เอ็ม หนึ่งร้อยหก ดาราจักรกังหันในกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อเข้าระบบโดย
Helen Sawyer Hogg.
เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงูเข้าระบบโดย
Helen Sawyer Hogg.
เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวหมีใหญ่ดาราจักรกระดานโต้คลื่นเข้าระบบโดย
Owen Gingerich.
เอ็ม หนึ่งร้อยเก้า ดาราจักรกังหันมีคานในกลุ่มดาวหมีใหญ่เข้าระบบโดย
Owen Gingerich.
เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ ดาราจักรทรงรีแคระในกลุ่มดาวแอนโดรเมดาเข้าระบบโดย
Kenneth Glyn Jones.